ล่องเรือมาหารัก สักคน รวยหรือจนด้วยใจรักมาก เรือบรรทุกกากหมูเจียวนะครับ พร้อมที่จะนำส่งถึงสู่ปากสู่กระเพาะของทุกคนทุกท่านณบัดนาวนี่คือ ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูอยุธยาของแท้และดังเดิมวันนี้เราจะไปชิมกันนะครับ ว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ ของแท้จากอยุธยาหน้าตาจะเป็นเยี่ยงไรไปชมกันเลย จบจากก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาก็ต้องมานี่เลยครับท่าน ร้านกาแฟสุดเท่อเมซอนนะครับ ร้านนี้เขามีการบริหารจัดการร้านอย่างน่ารักลงตัวนะครับ ก็สามารถมาพักผ่อนหย่อนใจได้ตลอดทั้งวันเลยนะครับ มีน้ำตกด้วยดูสินั่น น้ำใสไร้กระเซ็นเห็นตัวปลา นี่แค่ดูภายนอกนะครับ ถ้าเกิดเราเข้าไปดูภายในจะสวยงามขนาดไหน เราไปดูกันเลย
I share.
โอ้โห Merry Christmas and Happy New Year โอ้โหคิดสิ่งหนึ่งประการใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา Merry Christmas and Happy New Year มีกวางเรนเดียร์ด้วยนะครับ แล้วก็มีต้นคริสต์มาสโอ้โห ของขวัญวันคริสต์มาสขอให้ทุกคนทุกท่าน มีความสุขกายสบายใจคิดสิ่งหนึ่งประการใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านขณะนี้เราอยู่ที่ร้านอเมซอนนะครับที่ปั๊มบริการน้ำมันปตทสวนสัตว์นครราชสีมานะครับ บรรยากาศช่วงนี้ก็เป็นช่วงของการจัดงานคริสต์มาสกันนะครับก็ก็จะก็จะมีมุมในการถ่ายภาพและก็กิจกรรมต่างๆนะครับ มากมายสามารถพาลูกพาหลานมาเที่ยวเล่นได้นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่น่าเชื่อว่าร้านกาแฟทุกวันนี้จะเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจไม่แพ้ห้างสรรพสินค้าเลยนะครับ ก็ดูบรรยากาศของร้านสิครับ โอ้โห เหมือนอยู่ในป่าอเมซอนก็มาพักผ่อนหย่อนใจก็ได้นะครับ ดูซินี่นี่คือโลโก้ของทางร้านนะครับก็จะมีดอกไม้ตามมุมต่างๆ แล้วก็จะมีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะครับ มาพักผ่อนหย่อนใจกันดูสิครับนั่นตั้งหน้าตั้งตา เอ่อตอบไลน์ทำงานได้เลยนะครับ นี่ อ่าก็คือโลโก้ของเขานะครับ Taste of Nature ก็คือรสชาติดื่มด่ำกับรสชาติของธรรมชาติอย่างแท้จริง นี่คือ Amazon นะครับของแท้เลยทีเดียวเชียว บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับท่านเห็นแล้วอยากเป็นทาซานห้อยโหนเถาวัลย์และจิบกาแฟไปจริงๆเลยทีเดียวเชียว มากินกาแฟด้วยกันนะครับรับรอง จะเห็นสวรรค์รำไรกันเลยทีเดียวสุดยอดจริงนะครับของเขาดีจริงๆขอบอกเลยขอบอก มาจิบกาแฟด้วยกันนะครับ แล้วจะเห็นสวรรค์รำไร สูดกลิ่นไอของธรรมชาติ Taste of Nature ร้อน แต่ กลมกล่อมอร่อยมากเลยนะครับ